สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chai kung ครับผม วันนี้ ผมไม่มีอะไรจะทำวันนี้ผมจะมาสอนทำฮาคิสี่ลุงนะครับผมคุณดู แล้วคลิปจะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหนเราก็ไปกันเลย ขั้นตอนแรกนะคนดูเราก็ต้องไปเกาะอ่า เกาะเต่านะคนดู ขั้นตอนแรกคือเราเราต้องไปเกาะเต่า แล้วเกาะเต่าอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น นั่งตัดไปเกาะเกาะเต่าหรอก เวลาไม่พอ เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกินไปคนดู คลิปนี้ผมอัดวันที่สามสิงหาสามสิงหา ใช่ไม่รู้ว่าคลิปจะลงวันไหนนะครับคนดู อาจจะลงวันนี้ นั่นแหละอัดอัดอัดเลยแล้วก็ลงเลยอาจจะไปอาจจะเป็นไปได้ เราเราต้องตามหาท่าเรือก่อน เพราะว่าพอถึงพอเราพอเรามาถึงท่าเรือเสร็จจะใช่ไหมคนดูเราก็ขึ้นมาข้างบนเลยนะฮะ อ๋อแล้วกูติดอะไรอ่ะ อ๋อติดติดเอา เอาติดเอาโห บ้าบอเอ้ย นี่เราเราขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมโหแล้วตอนเราก็นับจากตรงนี้ เราก็เดินตามถนนนี้ไป แล้วเราก็เลี้ยวมาทางขวาทางขวาทางซ้ายนั่นแหละไม่รู้คนดู แล้วเราก็เห็นต้นไม้ตรงนี้ไหมคนดูแล้วเราก็ขึ้นไปเลย อ้าวอย่าล่วงไม่ไม่ นี่เราเดินมาเจอ เอ พี ซี ตัวหนึ่ง คนดูเรามามารับตรงนี้ใช่ไหมเราต้องมารับเรื่อยๆคนดูแต่ตอนนี้มันยังไม่มันยังไม่ไม่มีบอสเกิดนะคนดู แต่เดี๋ยวจะบอกให้ว่าถ้าถ้าบอสเกิดอ่ะมันให้มารับ quest อ่าประมาณห้าหก quest ประมาณ quest quest แรกอ่ะจะจะเราจะต้องไปตีบอสเกาะไอ้นี่ ถ้าเราถ้าเราถ้าถ้าบอสเกิดเราถ้าบอสเกิดปุ๊บ เราก็รับ quest ตรงนั้นแล้วก็ quest มันจะบอกว่าให้เราไปตีบอสไอ้นี่ คือ quest แรกคือมันให้เรามาตีบอสตรงนี้ บอสเกาะแรกเลยคนดู นี่เลยจะบอกนี่บอสนี้เลยเนี่ยมันให้มาตีบอสตัวนี้เลย แต่ผมรับไปแล้วแล้วคนดูผมรับไปแล้วผมผมได้ฮาคิรีลุงมาแล้วเนี่ยแล้วเราก็ตีตัวนี้ไป ข้ามไปเรื่อยๆข้ามข้ามไปข้ามไปอะไรคนดู มันก็ถือว่าได้ E P E P เยอะอยู่นะคนดู เนี่ยแต่เราก็ฆ่าไปฆ่าตีมันไปตีมันไป พอฆ่ามันเสร็จใช่ไหมคนดูเราก็ไป รับ quest ที่จุดเดิมเลยคนดู คือเกาะเต่าอะแหละแล้วก็ไปตรงต้นไม้อะ แล้ว quest ที่สองคือเราต้องไปตีบอสที่เกาะ เกาะ เกาะสตรีคือบอสไอ้บอสที่มันใช้ผล ทุกคนเอ้ยลิ้นพันไอ้บอสที่มันใช้ผลเลิฟๆอะคนดู แล้วก็มุ่งหน้าไปเกาะสตรีเลย quest ที่สองถ้าเราเราต้องแบบตีตีเสร็จแล้วเราก็วิ่งไปรับแล้วเราก็ต้องมาตีบอสตัวนี้ต่อ แล้วมันมีบอสตัวหนึ่งที่แบบสำหรับพี่แล้วมันตีมันก็ไม่ได้ตีมันมันไม่ได้ตียากหรอกนะ ทางขึ้นกูมีทางขึ้นดีๆแต่กูไม่ขึ้น นี่คนดูแล้วเราก็มาตรงนี้เลยนะคนดูนี่ถ้าบอสเกิดแล้วก็มาตีบอสตัวนี้ตัวที่สอง มันตีมันไปเลยตีมันไปตีมันไป ตีมันไปตีมันไป ไปลืมไปวางแบตเตอรี่ดาบอยู่ นี่ตัวที่สองคือบอสอ่าบอสเลิฟเลิฟนะคนดูไอ้เหี้ยน่ารำคาญวะ โอ้ย อืม แต่บอกเลยนะว่าว่าบอสตัวสุดท้ายตีโคตรยากเลยคนดู เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีสองร่างเลยคนดูแล้วแบบร่างแรกมันคือแบบมันตีโคตรมันตีแรงนะแต่แต่ถ้าแต่ร่างสองมันตีแรงสองเท่านะคนดูบอกเลยนะไอตัวบอสสุดท้ายตียากมาก แล้วก็เราตีบอสตัวนี้เสร็จแล้วปุ๊บใช่ไหมคนดูแล้วเราก็ไปรับ quest ที่เกาะเต่าเหมือนเดิม แล้วมันก็ให้เราไปตีบอสไอ้นี่บอสกิโล แล้วก็มุ่งหน้าไปไปไปเกาะกิโลเลยคุณดูเกาะต้นไม้สุกเกาะต้นไม้ใหญ่อะคุณดู ไปกันเลย แล้วก็ถ้าคนถ้าคนดูแบบ ถ้าคนดู ถ้าคนดูกดไลค์ subscribe เดี๋ยวพี่จะมาเดี๋ยวพี่จะมาสอนทำไอ้นี่อีกนะคนดู มาสอนรีวิว สอนรีวิวเอ่อรีวิว item ที่ที่ drop จากบอสหรือสอนหรือแล้วก็มีอีกคลิปหนึ่งที่พี่จะทำคือ สอนเอาดาบไอ้คาตาคุริเอ้ยไม่ใช่คาตาคุริดิดาบดาบยามะ แล้วก็ดาบอะไรวะ ดาบที่แบบ เอ่อ ดาบที่มันแบบไอ้เนี่ยที่แบบคนดูที่แบบยูทูบเบอร์เขาใช้บ่อยอ่ะ เป็นดาบอะไรวะ ที่มันแบบ skill ที่มันแทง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 รัวๆเออมันคือดาบนั้นแหละพี่จะมาสอนทำนะครับ แต่พี่ตอนนี้พี่ยังไม่ทำเนี่ยตอนนี้พี่ ตอนนี้หาท่าเรือก่อน เฮ้ยท่าเรืออยู่นี่ เออแล้วคนดูพี่มีจะบอกด้วย ถ้าคนดูที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่อะครับ คนดู คนดูอย่าถ้าถ้าคนไหนที่เข้ามาดูพี่เป็นมามามาเข้าคนไหนที่ดูพี่อยู่ตอนเนี้ย แล้วก็เพิ่งมาเพิ่งเข้ามาดูพี่อะพี่มีอะไรจะบอกว่า ถ้าใครกด subscribe ให้พี่ถึงห้าร้อย sub คนคนคนที่กด subscribe จะคนที่กด subscribe ทุกคนจะได้อยู่ในกิจกรรมการแจกของของพี่ด้วยนะคน บอกแล้วพี่แจกง่าย อืม พี่เป็นคนแจกของง่ายเพราะอยากแจก แต่ช่วงหลังๆก็ไม่อยากแจกแล้วคนดูเพราะไม่มีตังค์ตอนนี้มีตังค์ ตอนนี้มีตังค์เลยอยากแจก แต่ให้ถึงห้าร้อย sub ก่อน แต่สุ่มสุ่มแค่คนเดียวนะ สุ่มแค่หนึ่งคนนะ แล้วก็ตี แล้ว quest ที่สามเราก็ต้องมาเราเข้าเรื่องเดียวแล้ว quest ที่สามมันให้เรามา มันให้เรามาตีบอสกิโลแล้วคนดู คนดูถ้ามีอะไรขึ้นพี่ขออภัยด้วยนะผมบูเพราะโน้ตบุ๊กพี่มันเป็นมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ยมันชอบขึ้นนะคนดู พี่ไม่ชอบเลย เอาขึ้นรัวๆเลยทีนี้ แล้วคุณดูเราก็ตีตัวเราเข้าเรื่องเลยดีกว่าทะเลาะนั่นเยอะละเราก็ต้องตีบอสกิโลให้ตายนะคุณดู ตีเสร็จใช่ไหมคนดู แล้วเราก็ไปรับ quest อีก แล้วก็เราแล้วเราก็ไปรับ quest ที่เดิมคือเกาะเต่า ถ้าเราถ้าเรารับรับเสร็จแล้วใช่ไหมคนดู เราก็มุ่งหน้าไปเกาะเต่าเลยคนดู เฮ้ย เรืออยู่นี่ เฮ้ยเรือเรือเรือยกเรือยกหน้าด้วย แล้วเราก็มุ่งหน้าไปเกาะเต่าเลยคนดู ไปกัน แล้วเกาะเต่าอยู่ไหนล่ะ โอ้ยกูลืมแย่ คนดูพี่ก็พี่มีอะไรจะว่าอันนี้มันเซิร์ฟวีใครไม่รู้ แล้วพี่ไม่ได้พี่พี่ไม่ได้ขออนุญาตใครเลย แล้วพี่มาแบบมาอัดคลิปอย่างเงี้ยเขาจะว่าพี่หรือเปล่า ไม่ว่าพี่หรอกเพราะว่าเป็นคนรู้จัก ก็คือน้องชายพี่นั่นเอง แต่น้องชายช่วงน้องชายพี่ช่วงนี้ก็จะเริ่มทำคลิปนะครับผมแต่แต่ช่วงนี้แต่ตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ทำคลิปนะครับ แต่ก็ฝากติดตามช่องฟุกวันจูคิวก่อนนะครับผม F L F L U K แล้วก็แล้วก็วันจูคิวนะคนดู แต่มันยังไม่เริ่มทำคลิป แต่ก็ติดตามมันมันเอาไว้ก่อนก็ได้นะคนดูเพื่อ อนาคตมันทำคลิปมันอะไรอย่างเงี้ย มันมันทำอะไรเงี้ย มันอาจจะ เออพี่ฝากฝากช่องมาหน่อยแล้วกันไหนไหนๆมันก็เป็นน้องกูละไหนๆมันก็จะทำช่องละ แล้วก็แล้วเรารับ quest เสร็จเราก็มาตีบอสไอ้นี่กันเลย บอสที่มันเรียกที่เราเรียกกันในนามบอสแจ็คแจ็ค the Killer ไงคนดู แจ็คผู้ฆ่ายักษ์หรือเปล่า แล้วก็เราก็ตีมันไป ตีมันตีมัน เนี่ยคนดูบอกเฮียตัวนี้มันยังตียากเลยบอสตัวสุดท้ายจะขนาดไหนวะ โอ้เฮียจะตายโอ้โอ้โอ้เฮียบอสตัวบอสตัวนี้ยังยากเลยบอสตัวบอสตัวสุดท้ายจะขนาดไหนก็คนดูคิดดูเอา บอสตัวบอสตัวสุดท้ายพี่บอกเลยพี่ตีคนเดียวไม่ไหวนะคนดู พี่ต้องเดี๋ยวพี่ต้องโทรเรียกน้อง เฮ้ยไม่ไหวจริงๆว่ะ ไม่ไหวจริงๆว่ะคนดู โอ้ตัวนี้แม่งพี่พี่พี่ตีไม่ไหวจริงๆอ่ะ โอ้ย เฮ้ยจะตายเฮ้ยจะตายเฮ้ยจะตายเฮ้ย โอ้จะตายเฮียเอ้ย ตายเหี้ย ตายโอ้กูตายโอ้ นั่นเลยคือผลสรุปเรามาตี นั่นแหละกูโง่มากเลยกูตายเพราะบอสได้ไง นั่นแหละคนดูคือเราอ่ะพี่สุดไปเลยคือเราเดี๋ยวพี่ไปตีบอสก่อนสุดท้ายเลยดีกว่า งั้นเรามาตีถ้าเราตีบอสไอ้เกาะช้างเสร็จใช่ไหมคนดูพี่ขออนุญาตโทรหาน้องพี่ก่อนนะ เพราะพี่ตีคนเดียวไม่ไหว งั้นผมขอไม่ตีแล้วกันนะคนดู ตีคนเดียวไม่น่าไหว แต่ไปบอกจุดแล้วว่ามันว่ามันอยู่ตรงไหน บอสตัวสุดท้ายมันอยู่เกาะสตรีคนดู แต่เราต้องเราต้องไปรับ quest กันนะ มันเกาะสตรี แต่มันก็อยู่อ่า ในถ้ำ แต่มันไม่ใช่บอสโยรุแน่นอน มันอยู่ใส่วะ อยู่สาย มันอยู่สายแล้วดิ อ๋อวนรอบเกาะแล้วเนี่ย มันต้องอยู่แถวนี้แหละคนดู เชื่อพี่สิ มันต้องอยู่แถวนี้แหละเชื่อพี่เชื่อพี่ นี่ไงมันอยู่ตรงนี้ นี่แล้วเราเข้าไปตรงนี้ แล้วเราก็เอาหลังเอาหลังเราชิดฝาแล้วคนดูแล้วเราก็เปิดที่สังเกต โอ้ยไม่ได้ว่ะ เราก็รอก่อนนะคนดู เดี๋ยวจะว้าวเข้าไปเนี่ยเราต้องบักเข้ามานะคนดู นี่เราต้องมาเข้ามาแล้วเราจะเราก็อยู่ตรงนี้เราจะต้องไปนี่นะคนดู ปึ๊บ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  นี่คนดูเห็นตรงนี้ไหมนี่ มันนี่มันจะเป็นตรงเนี้ยแล้วคนดูก็ ต้องวีบอกเข้าไปเอ้ย เอาเอ้ยเอ้ยตรงน้ำเอ้ยเอ้ยตรงน้ำคีย์บอร์ดยากมากเลยดูตรงนี้ เอ้ยไม่ได้ รอแป๊บนึง เฮ้ยไม่ติดโอ้ย นี่เราเข้ามาได้แล้วเราก็เจอบอสในตัวนี้นะคนดูแต่มันยังไม่เกิดนะคนดูมันจะเกิดตรงเนี้ยแล้วมันก็มีสองร่างมันเป็นบอสอะไรทุกอย่างนะแต่มัน มันมัน drop ดาบด้วยคนดู แต่บอสไม่เกิดก็เราก็ไปแล้ว ทั้งหมดก็มีเพียงแค่นี้ละคนดูถ้าคนดูชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคนดู แล้วอย่าลืมเม้นต์มาด้วยนะว่าว่าว่าจะให้พี่ชายจะให้พี่ chai kung ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร น้องคนดูไปละบ๊ายบายถ้าคนดูอย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะคนดู บ๊ายบาย